สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คลิปนี้ก็จะพามาเห็ดอ่าเห็ดนะครับเห็ดฟางแบบ ง่ายๆนะครับ คือแบบเอาแบบง่ายที่สุดแหละครับพี่น้องคือบ่ต้องไป ดูแลหยังมากมายเลยนะครับให้แต่น้ำกับพ่อนะครับน้ำก็เป็นสปริงเกอร์ที่อยู่ ในสวนไผ่เฮานี่แหละครับ ครับนี่ก็จะเป็น ก้อนเห็ดฟางนะครับพี่น้อง อันนี้ครับ ก้อนเชื้อนะครับ นะครับช่วยให้พี่น้องเบิ่งแน่ถือมาหลายๆก้อนโลด
จ้า
อีหลาเคยเห็นบ่เนี่ย ฮะเคยเห็นบ่
นี่จะเป็นเชื้อเห็ดฟางจ้าพี่น้อง
อ่าเป็นเชื้อเห็ดฟางนะครับอ่าก้อนหนึ่งจักบาทสาวเขียว
เจ็ดก้อนร้อยจ้าเพิ่นขาย
เจ็ดก้อนร้อยกันแล้วแต่พื้นที่ครับพี่น้องบางมองก็ก้อนละสิบบาทสิบสองสิบห้ายี่สิบแล้วแต่นะครับสำนีพ่อพี่น้องนี่ครับสำนีแหละครับ ไอ้ลาดเอามาทีละน้อยละน้อยเด้อแล้วก็ยัดลงไปยังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับแล้วก็ห่างๆกันจักน้อยครับ ห่างกันน้อยนึงก็ใส่อีกครับเนี่ยใส่หมองมุมพอดีเอาแล้วก็ห่างอีกจักน้อยใส่อีก มาโชคจะใส่ก้อนละอันเลยนะครับอันนี้ครับ อ้าวใส่ดีๆละ ก็นี่ ครับยัดลงเลยอันนี้ครับแล้วก็ใกล้ๆกันครับ ตามใจเฮาครับบ่าวโชคก็จะใส่ อ่าก้อนละอัดก้อนฟางหนึ่งก้อนนะครับ ฟางหนึ่งก้อนจะใส่ก้อนหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง อันไหนเฮียกับว่าเป็นยังครับเฮียอยู่นี่ละ อยู่ในพื้นที่ของเฮา อันนี้ครับพี่น้อง แบบง่ายที่สุดนะครับ ใส่ไปเลยเอาล่ะ โอเค ยัดลงเลิกๆจังหน่อย เพราะว่าเฮาบ่ได้มาคุ้มผาบ่ได้มา คุ้มเต็นท์นะครับ รถแต่น้ำเขาก็ยัดลงเลิกๆพอดีพอดีนะครับพี่น้องอ่านั่นละ เวลาใส่หน่อยๆกว่านั้นก็ได้ละ อ่าสำนั่นละโอเค บ่ต้องยุ่งยากครับ แต่ว่าผลลัพธ์สิเป็นจังใดก็รอเบิ่งนะครับพี่น้อง ฟางนี่ก็ อ่าถ้าเป็นฟางเก่าก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นฟางที่เก่าๆก็จะเป็นเร็วครับแต่ว่าถ้าฟางแบบถ้าเป็นฟางใหม่ๆก็ใช้เวลาจักหน่อยพี่น้องอาจจะสิบห้ามื้อนะครับ อ่าโอเคครับครับเรียบร้อยครับบัดนี้ก็พลิกลงแล้วครับบัดนี้ อึ๊บ อันนี้ครับบัดนี้ก็ที่เหลือก็ใส่ไปโลดครับพี่น้องนี่ครับใส่ด้านข้างก็ได้ครับ ครับ ใส่ด้านข้าง ใส่ได้เบิดสุหม่องนะครับแล้วแต่เราสิใส่แหละครับพี่น้อง เห็ดส่วนมากจะออกด้านข้างนะครับ ครับใส่เข้าไป ก็บ่ต้องมี อ่า บ่ต้องมีอาหารเสริมบ่ต้องมีหยังนะครับพี่น้อง ก็ใส่แบบง่ายๆเลยครับ
ครับหลังจากนั้นก็ให้น้ำครับผม ให้น้ำทุกๆเช้านะครับ หรือว่าถ้าแห้งก็รดน้ำนะครับ
อันนี้ครับพี่น้องดอกแรกครับ ดอกแรกแหกมัน
อ่านี่ครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆครับในการเฮ็ด อ่าแค่เฮายัดเชื้อลงไปนะครับในก้อนฟางนะครับนี่ครับ ผ่านไปสิบห้ามื้อครับเฮาก็จะได้ อ่าเห็ดให้เก็บนะครับ เห็ดก็จะเริ่มออกครับ ก็ออกบ่หลายครับผมแต่ว่าก็ได้กินเห็ดที่อ่าเกินว่าปลอดปลอดสารเลยนะครับเพราะว่าบ่ได้ใส่หยังเลยนะครับ บ่ได้ใส่ยูเรียบ่ได้ใส่ อ่าที่เป็นส่วนผสมอย่างอื่นนะครับ ก็ยัดแค่เชื้ออ่าธรรมดานะครับเอาก้อนเชื้อเนี่ยครับยัดลงไปในฟางเลยครับ นะครับก็จะได้เก็บอยู่เรื่อยๆครับพี่น้อง ก็รดน้ำซูมือนะครับเบิ่งเอาครับอย่าให้ฟางแห้งครับพี่น้อง ก็เป็นวิธีง่ายๆครับเฮาแค่รดน้ำก็ได้แล้วครับ บางมองก็จะเอาผ้าคลุมไว้พร้อมนะครับ ก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง ถ้าเอาผ้าคลุมก็จะดีขึ้นกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเปิดแล้วก็รดน้ำครับ อันนี้ครับพี่น้องก็ได้ ได้เฮ็ดเก็บกินสู่มือครับพี่น้อง ครับคลิปนี้บ่าวโชคก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็พามาเบิ่งกัน เฮ็ดเห็ดฟางแบบง่ายๆครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอให้พี่ๆน้องๆนะครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง